สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมนะฮะเฟชชี่รีวิวรถนะฮะและเรานะฮะจะไม่เสียเวลาเลยมามาอยู่กับตัว Misubishi ไทรทันนะฮะวันนี้นะฮะเอา Misubishi ไทรทันมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันและทุกๆท่านได้ดูกันนะฮะนั่นก็คืออ่า TritonAthlete นะฮะเป็นตัวขับสี่ล้อนะฮะสีส้มคันนี้เลย เป็นรถของโชว์รูมสิทธิผลเซลล์นะฮะสาขาหัวหมากนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าตัวเนี้ยเรามีออปชันอะไรดีๆมีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆบ้างนะฮะสำหรับในส่วนของด้านหน้านะฮะอ่า มิตซูบิชิ ไทรทันเองเนี่ยจะถูกออกแบบมาเป็น Diamond Dynamic Shield นะฮะหรือว่า Advanced Dynamic Shield นะฮะตรงนี้จะทำให้ดูโดดเด่น แล้วก็ค่อนข้างเท่มากๆเลย ส่วนสีที่เอามาให้ชมกันจะเป็นสีส้มนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยกระจังหน้ายังมีคำว่า Misubishi ด้วยเป็นสีดำสีดำ gloss ด้วยทำให้ดูเด่นนะฮะตัวที่สำคัญก็คือไฟหน้าเองเนี่ยฮะไฟหน้าเป็น Bi-แอล อี ดี แล้วด้วยนะฮะให้ความรู้สึกว่าทันสมัยนะฮะแล้วก็มีเทคโนโลยีในเรื่องของระบบไฟหน้าซึ่งสามารถปรับระดับได้ด้วยปรับเลเวลได้ถึงสามเลเวลด้วยกันนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยชายกันชนด้านล่างก็ยังเป็นสีดำด้วยนะครับนี่ตัวนี้เลยมีกล้องด้วยนะฮะกล้องนี้จะทำงานกับในส่วนของหน้าจอตัวรถนะฮะมีออปชันที่เรียกได้ว่าเป็นสามร้อยหกสิบองศาแคมราด้วยเซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวรถด้วยนะฮะเรียกได้ว่ามาแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ มาดูด้านข้างนะฮะของตัวรถนะฮะสำหรับ Athlete นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเซ็นเซอร์ที่เป็น auto เขาเรียกว่าอะไรฮะจับวัตถุด้านหน้าด้วยมีระบบ หยุดเบรกก่อนเกิดเหตุการณ์ชนด้วยนะสำหรับคันนี้นะฮะนี่คิ้วซุ้มล้อนะฮะคิ้วซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นแบบหมุดนะฮะทำให้ดูบึกบึนนะฮะเรียกได้ว่ามีในส่วนของตัวคิ้วเนี่ยมีหมุดนะฮะเท่มากๆเลยส่วนตัวล้อเองนะฮะเราให้เป็นอขอบสิบแปดนิ้วนะฮะเป็น Bridgestone นะฮะและก็มีโลโก้มิตซู ล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กอลลอยที่เป็นรมดำมาเป็นดำแบบเงาเลยนะฮะเรียกได้ว่าไม่ต้องไปซื้อแม็กเพิ่มเติมเลยตรงนี้เนี่ยทางมิตซูบิชิเขาจัดให้เลยนะฮะสำหรับเจ้ารถคันนี้นะฮะมาถึงในส่วนของ กระจกมองข้างกระจกมองข้างเองเป็นสีดำนะฮะแบบนี้เลยทำให้ดูโดดเด่นขึ้นมาอีก ในส่วนของฟังก์ชันในกระจกมองข้างก็ยังมี blind spot monitor ด้วยนะฮะ warning หรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้จะเตือนเวลาที่มีรถด้านข้างมาแล้วเราจะออกจากเลนนะฮะก็จะบอกว่าเอ๊ะมีจุดอับมุมสายตาเนี่ยมีรถมาไหมนะครับ อ่ะถัดมานะฮะภายในนะฮะนอกจากภายในภายนอกแล้วเนี่ยภายในเนี่ยอ่าก็ยังมีสีดำส้มนะฮะ เบาะเป็นเบาะหนังนะฮะ นะครับมีตัวโลโก้ที่มีคำว่า Athlete อยู่นะฮะเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นรุ่นพิเศษนะฮะ พรมก็ยังมีคำว่าแอป Athlete นะฮะและก็ตัวนี้นะฮะ ด้านข้างก็ยังมีในเรื่องของวัสดุที่เป็นหุ้มหนังสังเคราะห์นะฮะมีตะเข็บด้ายสีส้มด้วยนะครับอ่า นะฮะตัวนี้ Athlete นะฮะมาทั้งหมดด้วยกันสองรุ่นด้วยกันนะฮะก็คือเป็นรุ่นขับสองกับขับสี่นะฮะ จี ที อ่า Premium กับขับสองกับขับสี่นั่นเองราคาจะอยู่ที่ เริ่มต้น เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็รุ่นท็อปนะฮะขับสี่ล้อนะฮะที่เป็นแบบพาร์ทไทม์ราคาจะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นสีขาวมุกเนี่ยก็จะต้องเพิ่มเงินนะฮะที่ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะซึ่งเป็นการเพิ่มเงินทุกๆที่อยู่แล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยสามารถติดต่อสอบถามในเพจของเราได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในมีอะไรดีนะครับว่าในส่วนของออปชันฟังก์ชันด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของตัว keyless นะฮะก็คือ เค โอ เอส นั่นเองเวลาที่คุณลูกค้าต้องการเปิดประตูก็แค่อ่าอยู่ในระยะแล้วก็กุญแจอยู่กับตัวใกล้ๆระยะนะฮะกดปุ๊บนะฮะตัวนี้ก็จะทำการเปิดประตูแบบอัตโนมัติให้นะครับ ด้านในนะฮะบอกได้เลยว่าสวยมากเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับ ครับท่านผู้ชมครับอ่าเรามาอยู่ด้านในตัวรถนะฮะสำหรับด้านในตัวรถเองเนี่ยจะมีฟังก์ชันต่างๆค่อนข้างเยอะนะฮะเนื่องจากว่าเป็นรถอ่ากระบะของค่ายมิตซูเนี่ยออปชันจะเยอะอยู่แล้วนะฮะ อ่ะเรามาดูกันที่พวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยของตัว Mitsubishi TritonAthlete เนี่ยมันจะเป็นพวงมาลัยที่เป็น หุ้มหนังนะฮะลายสปอร์ตนะฮะเป็นสี่ก้านนะฮะมีฟัง multifunction พวงมาลัยนะฮะซึ่งสามารถที่จะ control หรือปรับลดเครื่องเสียงเปลี่ยนโหมดในส่วนของอวิทยุได้เป็นเป็นฟังจากบลูทูธก็ได้เป็น เอ็ม พี สาม ก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้รถเนี่ยไม่มีที่ใส่แผ่นแล้วนะฮะก็คือจะฟังได้เฉพาะที่เป็นบลูทูธนะฮะแล้วก็วิทยุแล้วก็เป็น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto เท่านั้นนะครับถัดมาฝั่งขวานี่นะฮะก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร Cruise Control นะฮะล็อกความเร็วอยู่บนก้านพวงมาลัยด้านขวานะฮะแล้วก็มีการเลือกโหมดอยู่ตรงนี้นะฮะโลโก้ Misubishi อยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นแตรนะฮะถัดมานะฮะด้านหลังของพวงมาลัยเนี่ยจะเป็น paddle shift นะฮะก็ใช้งานแบบในส่วนของการลดความเร็วหรือเพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะฮะสะดวกเลยแค่ใช้นิ้วชี้หรือ นิ้วกลางนะฮะแตะเข้าไปเท่านั้นเองนะฮะ แดชบอร์ดนะฮะหรือว่ามอนิเตอร์นะฮะหลังพวงมาลัยเองเนี่ยฮะจะบอกถึงรอบความเร็วแล้วก็มีในส่วนของความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็บอกในเรื่องของตัว part การขับขี่นะฮะเพราะว่ารถคันนี้เองเนี่ยมันเป็นการขับการขับขี่แบบ สี่ ล้อนะฮะแบบ part time เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็จะมีในเรื่องของการปรับใช้นะฮะและก็มาในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับ คอนโซลตรงกลางนะฮะตรงนี้จะเป็นในเรื่องเรื่องของวิทยุ Entertainment ฮะเป็นหน้าจอสัมผัส เจ็ด นิ้วนะฮะและมีแอร์นะครับที่เป็นปรับอากาศนะฮะ dual นะฮะแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะฮะตรงนี้เรียกได้ว่าไฮโซมากเป็นแอร์ปรับอากาศ auto ด้วยนะครับนะฮะถัดมานะฮะนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของระบบนะฮะความปลอดภัยที่เป็นระบบ auto start stop นะฮะทำให้ตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าสร้างความประหยัดในเรื่องของพลังงานน้ำมันมากขึ้นนะครับและก็ตัวนี้นะฮะจะเป็น ตัวเขาเรียกว่าเป็น อาร์ ซี ที เอ หรือว่า Rear Cross Traffic Alert นะฮะเวลาถอยหลังเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์คอยเตือนอยู่นะฮะเกียร์นะฮะมีเกียร์ก็คือเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะฮะสามารถเลือกใช้ได้แล้วก็มี Manual Speed ตรงนี้ด้วยในส่วนของฟังก์ชัน Entertainment นะฮะยังมีช่องที่สามารถที่จะเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะไว้สำหรับดูหนังฟังเพลง ดูหนังหรือฟังเพลงที่ขึ้นจากมือถือได้เลยนะฮะหรือว่าจะเป็น Portable ของคุณลูกค้าได้ด้วยมี ยู เอส บี port อ่า ยู เอส บี port เนี่ยไว้สำหรับเชื่อมต่อกับ ในเรื่องของ Android Auto หรือ Apple CarPlay ของมือถือคุณลูกค้าได้ด้วยนะฮะถัดมาเป็นช่องเสียบไฟชาร์จแบตเตอรี่นะฮะสิบสอง โวลต์นะฮะนะฮะเรียกได้ว่ามากันแบบครบๆกันเลยทีเดียวนะฮะถัดมาที่สำคัญเลยสำหรับตัว Athlete รุ่นนี้นะฮะก็คือจะเป็นรุ่นการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อก็จะมีในเรื่องของระบบการขับขี่แบบสี่ล้อเนี่ยนี่คือปุ่มปรับใช้นะฮะจะมี two high four high นะฮะแล้วก็ four high low แล้วก็ four low low นะฮะสามารถเลือกใช้ตามสภาพพื้นถนนได้เลยนะฮะอย่าง two high นี่ก็คือเป็นการขับเคลื่อนแบบสองล้อถ้าเป็นค่ายอื่นเขาจะไม่มีการขับเคลื่อนแบบสองล้อเนาะถ้าเป็นสี่ล้อก็คือขับสี่ล้อตลอดเวลาเลยนะฮะแล้วเราก็มีการเลือกใช้เป็นสี่ล้อด้วยนะฮะแล้วก็เป็นสี่ล้อ high ก็คือสามารถที่จะขับเคลื่อนในสภาพพื้นที่ถนนที่ลื่นๆได้นะฮะสบายๆเลยนอกจากนั้นนี่ยังมีในส่วนของการปรับใช้นะฮะเป็น four low low ก็คือพื้นที่ที่แบบว่าจมสามารถที่จะไปได้ยากฮะขรุขระลื่นมากๆเป็นโคลนอะไรเงี้ยครับผมถัดมานะฮะถัดมาจากตัว four wheel drive นะฮะสามารถที่จะมีออปชันเพิ่มเติมก็คือนะ เป็น Hill Down Descent Control นะฮะเวลาที่คุณลูกค้าขับลงเนินเนี่ยก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากเลยตัวนี้จะคำนวณทุกๆอย่างนะฮะโดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะฮะแตะเบรกแล้วก็control พวงมาลัยอย่างเดียวนะฮะอันนี้จะเป็นออปชั่นที่เป็นออฟโรดนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเป็นมี activity ในการขับเป็นออฟโรดนะฮะกดปุ่มนี้ใช้ใช้งานเขาจะคำนวณในเรื่องของการขับขี่แบบออฟโรดได้เลยเบรกมือเป็นเบรกมือแบบดึงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานง่ายอยู่แล้วนะฮะมีลำโพงทั้งหมดนะฮะหก หก speaker แล้วก็มีแอร์แบ็กรอบคันนะฮะด้านบนนะฮะด้านบนนะฮะอ่าด้านบนนะฮะจะมีแอร์แถวหลังให้ด้วยนะฮะไฟเนี่ยจะเป็นไฟสีส้มเป็น ambient light นะฮะมีที่กล่องเก็บ แว่นตานะครับ ตัวม่านบังแดดสองอันนะครับ นะฮะตัวนี้เรียกได้ว่ามากันแบบเป็นรุ่นท็อปแบบจัดเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวเฟชชี่นะฮะจะเข้าไปนั่งหลังให้คุณลูกค้าดูว่ามันใหญ่และกว้างแค่ไหนนะครับ ครับนะฮะมีท่านผู้ชมนะฮะหรือว่าเพื่อนๆหลายท่านนะฮะของผมเองเขาถามมาว่าด้านด้านหลังเนี่ยนั่งสบายไหมลองดูซิว่าเฟสนั่งแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยจะบอกว่าเนี่ยตัวตัวใหญ่ๆนะฮะเวลานั่งเนี่ยก็เหลือพื้นที่เยอะนะฮะใช้ได้เลยพื้นที่เข่านะฮะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเบาะหนังที่เป็น Athlete ที่เขาให้มาเนี่ยนั่งแล้วสัมผัสผิวผิวเบาะของตัวสัมผัสเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะฮะนอกจากนั้นที่ผมชอบมากๆก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวแอร์แถวบนเนี่ยฮะซึ่งเป็นแอร์แยกพัดลม barrier กันนะฮะทำให้รถเนี่ยเย็นเร็วขึ้นแถมแถวหลังเนี่ยนะฮะจะมี option ที่เป็น ยู เอส บี port สำหรับชาร์จ portable สำหรับมือถือนะฮะหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆได้ด้วยเนี่ยตรงนี้ดีมากเลยนะฮะ อ่ะมาดูในส่วนของตัวคอนโซลด้านกลางที่ผมนั่งอยู่นะฮะตัวนี้นะฮะก็สามารถพับเบาะได้นะฮะเหมือนกับว่าจะเป็นที่ดึงออกมาแล้วก็พับเบาะลงมาเก็บพวกอุปกรณ์ที่เป็นต้องการเก็บด้านในแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่วางแขนนะครับซึ่งจะมีที่ใส่แก้วด้วยนะฮะแล้วก็ด้านข้างประตูนะครับ ด้านข้างประตูก็จะมีที่ใส่ขวดน้ำด้วยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ นะฮะตรงนี้นะฮะเป็นอะไรที่ผมบอกได้เลยว่าเวลานั่งก็สบายเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไมล์เวกเนี่ย ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเนาะ แล้วก็แรงบิดเนี่ย torque เนี่ยเยอะอยู่แล้วนะฮะเป็นเกียร์หก speed ด้วยขับไปไหนก็เรียกได้ว่าไม่เหนื่อยนะฮะสบายๆสำหรับคนที่ชอบกระบะสายซิ่งหรือสายแต่งนะก็ไม่ต้องไปแต่งเลย Athlete เนี่ยมีให้มาครบเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า กระบะ Athlete เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรแล้วก็เหมาะกับใครนะครับ ครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้นะฮะ ในส่วนของ Athlete นะฮะ จะบอกให้เลยว่า Athlete เนี่ยเหมาะกับใครนะฮะก็เหมาะกับท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะที่แต่งมาจากโรงงานเลยนะฮะเรื่องราคาเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะฮะเรียกได้ว่ามาแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลังหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็น roll bar มาจากโรงงานมีการรับประกันจาก Misubishi Motors นะฮะสำหรับท่านที่กำลังมองหากระบะแบบจัดเต็มอยู่นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยโปรโมชั่นของเรานะฮะก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณลูกค้าด้วยนะฮะ Athlete วันนี้นะฮะก็ดาวเริ่มต้นต่ำสุดนะฮะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะหรือเลือกรับดอกเบี้ยต่ำสุดนะฮะดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเลือกรับนะฮะทั้งสองอย่างนะฮะอันนี้ปรึกษาที่ปรึกษาการขายเองดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้นะเรามีโปรโมชั่นหลากหลายมากมายเลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อณช่วงเวลานี้นะฮะยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นโชคนะฮะกับ Misubishi ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีแจก หกสิบ ล้านอีกด้วยนะฮะ อ่ะมาถึงในช่วงสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะจากกันนะฮะผมฝากไว้นิดนึงนะฮะถ้าใครซื้อ Athlete ในช่วงเวลานี้นะฮะยังมีฟรีแพ็กเกจนะฮะบำรุงรักษาอีก ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนโลด้วยนะฮะเรียกได้ว่าขับอย่างเดียวนะฮะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเลยนะครับคลิปหน้านะฮะมาดูว่าเดี๋ยวผมจะเอารถอะไรของ Misubishi นะฮะ มารีวิวกันนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ